เอื้อยแฮงอึดเสือนะ
สบายดีพี่น้องจ้า
เอื้อยแฮงอึดเสือแนวนี้นะ
คือแล้วใส่ห้องเพลงก็ได้ สบายดียามแรงๆพี่น้องมื้อนี้มากินเสสวนภายใต้แสงจันทร์จ้า ปีใหม่อีกมื้อพี่น้อง
เต็มที่ข้างหลังสาม
เป็นมือที่สอง
กลางสาม
บรรยากาศดีดีมื้อที่สามตัวนี่มื้อที่สองของปีใหม่
7 8
เป็นมื้อที่สามที่เฮากิน
แล้วว่าเปิดประทุน
สามแล้ววะ ว่านนี้จุ่มเฮาก็กิน ว่านนี้กินเชสวนมื้อนี้ก็สิกินเชสวนด้วยกันพี่น้อง
สามมื้อละ
นั่งลิน นั่งลิน บ่อนเต้นบ่อนเฮาแต่งเฮาก็ยังบ่ได้อันนั้น
บ่กู้แล้ว
เฮายังบ่ได้มาก
ตอนนั้นเบิ้ลไหน
บ่กู้อยากยามใดก็มานั่งลินอยู่นี่แม่นบ่มะนาวหนาวบ่สบายดีป้าลุง <laughs> หนาวมะนาวน้อย โอ้ยตายละลายลายตา น้องฟ้าคุณทำอะไร
อ้อมแซ่บอย่ากินให้มันเบิดให้เฮาเลยนะ
เรามี เอาคือเลิศเถอะ เอาเห็นอะไรนะเอาแต่งเขาใน TikTok ป้าสบายดีแน่จ้า
สบายดีจ้า
มีหมอต้มเชสวนคือกันพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าเฮา บ่ได้โพดเฮาต้มสุกแล้วเฮาก็มากิน
ข้าวต้มบ่
บรรยากาศดีแฮง เอ้าไม่ยังเนาะ โดยสบายดีปะลุง
สบายสบายลุง
เอามะนาว เอามะนาวหน่อยเอาทำไมคุณมาเหยียบดีอะ เอาตั้งให้แม่เธอเนี่ย
แวะไปตอนน่ะไปเฮ็ดงาน
ตั้งให้แม่เจ้าเอาเสือเช็ดเอาเด้อสวย
กินกับตา
โดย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 
แม่เราไปอยู่น้ำเจ้า
เอามานั่งนี่
ไปสอง ตรวจสอง
โอ้ยแต่ไปซ้ายไปเฮ็ดสีผมเลย
ตั้งให้แม่คุณนี่ โดยโดยโดยเจ้า เอาลืม ใส่เชน
ไปซ้ายไปสวยแล้วเอื้อยเมื่อยแล้ว
ชุดอะไร
มันนี่ก็คือกาเวลาเฮาก็
ห่อนอยู่
แม่พี่ลูกชิ้น
แม่บริปาด
โอ้ยขายของ
ไม่แม่หรอก เอามันบ่แม่น คุณไปเอาให้แน่ ป้ามันบ่เป็นน้ำตาล
สูง
เจ้าเลอ เจ้าเลอบอกมันบ่ โดย
แต่มือเดียวแลนซ้าย
เอาให้เราอยู่
ถนนมันโอเคทางมันโอเค
แม่ เขาจับอันนี้
บอกแล้วด้วยว่าฉันลืมใส่ ใส่หมวกใส่หมวกน้ำหมอกสิตกใส่หัว
ได้
หาแม่ใหญ่แต่เขาหมอบหมูเลยลูกยังเขา หมองบ่หูมา
ไป
กระเด็นแตนเนาะ อย่าลืมน้ำตาล ซื้อเบียร์มานำเด้อขวดหนึ่งมาถ่ายรูป
แม่เอาอยู่กิน เอาอยู่กิน เอาอยู่กิน
เอาลืมใส่เส้น
เส้นดำเจ้าก็ยังยังอยู่ไหน
ลืม
นี่เด้งาน
ใส่แต่แม่เส้นนะ
เป็นเขา
ตักมาให้ลุงบางกินแน่ เป็นเพลงเอ้ยเป็นงานตลกว่าเราเบื้องไหนอยู่
เขาก็โดนบังคับไปนะ นี่ดูกระโดนเพิ่นเห็นในการทหารนี่พันปี พันโท
ใส่น้ำ
เอ้าบ่แม่นบ่หกข่อยเอามาตุ่มบ่เจ้าคือตุ่มบ่ข่อย
ไข่หมูวะจะได้เป็นว่าอ่ะ นี่ก็
เขาเก่าแล้วเขาใส่เฮา มีแต่พวกมีซี่มาหาหมูบ่มีซี่สักคน
บ่มีบวง เด้บวงน้ำแม่นะ
มีซี่มาหาหมูมีซี่สักคน
บวงดำบ่มีจะอยู่ใส่เออนี่บ่
เอามีแต่
นี่บ่แม่นบวงดำเด้
ใส่มาใส่
มันมูนเอาก็ได้แหละกระดำ
มันมี
กูจะเต็ม ลิ้นนะแม่ เบิ่งยังไป เฮ็ดมันคือ
เอา
ยังออกกูเจ้าน่ะนั่งลงดูแม่บอกให้ใส่หมวก
2,000 บาท
เอาไปซื้อเนี่ยเขาเรียกในหนอง ปลาหลายทั้งหมดลายแต่ว่าคนเบิ่งแหละและอยากเลี้ยงคือเขา
หนาว บ่ใส่เสื้อแขนยาว
ปลา มีเป็นละล้าน
พี่เขาในกระติกยังอยู่ไหน
ปลาหมูมัน
บ่ต้องเอามาเออ บ่ไปกินปลาหมูมันดอกปลาเขียวไก่ผมกินดอก
เอาไอ้บาง แนม
เด้อมันมีเพจ
โอ้ยบ่ต้องพา
ใส่หมวกเอาแม่ให้เจ้าไปอยู่ในได้
แต่ว่าจบไปแล้ว
เป็นลายเสือ
ไปกินเขาเห็นลายเสื้อบ่ปาก
ลุงบางสิหายไว้ไว้
มันมีเพจ
ว้ายหนาวหนาวหนาว
อันตัวนี้นะแพง มา เขาขายเป็นโตโตน้อยๆเขาขายเป็นโตละ15 บาท แพง
ได้ไหมทู่
มันมีตลาด
ทำนี่
เขาเลยขาย
แม่ไปเอาให้ใหม่เนาะ
เลยกลายเป็นว่า
เออท่านซื้อกินนี่ผมสามารถซื้อกินได้ ซื้อได้ยกกันมาจากประจาก เราเอาเบิ่งในที่แรกเราเอาโลโล
บอกใส่หมวกกันไปไข่ลูก ใส่น้ำตก
ที่ปัญหา เขาไป มาจากอย่างนี้ กูก็เลยเออ เจ้าที่เอ๋แม่ไปกันยา ถือไฟเขาตรวจเลย
ถ่ายเนี่ยคนหน่อย ถ่ายเป็นเงา
ได้ไหมนะ
เอาขึ้น เงียบ
หนึ่ง สอง สาม
เอาขึ้นนี่ไว้ ไม่สวยเอาไป
หนึ่ง สอง สาม
คือไปนะ บอกแล้ว เอาใหม่ เอาเงินเอาตัวนี้ เออ เอาที่ไหนจ้ะ โอ้ย
สี่ สี่
มาทานเนี่ย
หนึ่ง สอง